แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือสัดส่วนของหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของไทยเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับครับ โดยเฉพาะหลังจากรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นจากร้อยละสี่สิบต้นๆนะครับในช่วงรัฐประหารใหม่ๆเนี่ยจนมาปัจจุบันนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยเกินร้อยละหกสิบกว่าไปแล้วครับพุ่งไปแตะแบบ สิบเอ็ด ล้านแล้วอ่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าการก่อหนี้เพิ่มของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้ จี ดี พี เติบโตขึ้นอย่างที่มันควรจะเป็นครับ หรือพูดกันง่ายๆก็คือเสียของครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักษ์ ทัพสุริ
สวัสดีครับ อยู่กับผมทักษ์ ทัพสุริ และนี่คือ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดนะครับ พบกันอีกเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube นะครับ Spotify Podcast แล้วก็ตอนนี้เรามี TikTok แล้วด้วย อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยอย่างคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นนายกมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าการบริหารของรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับ ก็สร้างประเด็นให้สังคมกันได้ถกเถียงเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ และหนึ่งในประเด็นที่น่าจับตามองที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการก่อหนี้ใหม่นะครับของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทเลย ซึ่งจะทำให้หนี้สาธารณะขยับเข้าใกล้เพดานหนี้ที่พรบวินัยการเงินการคลังกำหนดเอาไว้นะครับที่ร้อยละเจ็ดสิบของ จี ดี พี ขึ้นกว่าเดิมครับ แต่เรื่องที่เขาถกเถียงกันอยู่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยมันสร้างประโยชน์ได้จริงไหม มันมีแต่ข้อเสียจริงหรือเปล่า แล้วเพดานหนี้สาธารณะเนี่ยมันยังจะขยับได้อีกแค่ไหนนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาพูดถึงกันก่อนว่าหนี้สาธารณะคืออะไรสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ ทำไมเราจะต้องมีหนี้สาธารณะด้วย นิยามง่ายๆของหนี้สาธารณะนะครับ คือการกู้ยืมเงินของรัฐบาลเมื่อรัฐบาลมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย แต่ในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ หนี้สาธารณะของไทยเองเนี่ยจะมีอยู่ทั้งสิ้น สี่ องค์ประกอบหลักด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือหนี้รัฐบาลครับ อย่างที่สองก็คือหนี้รัฐวิสาหกิจ อย่างที่สามคือหนี้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูนะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับมันเป็นผลมาจากวิกฤตต้มยำกุ้งที่เราเจอกันในปี สี่สิบ นะครับ และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือหนี้หน่วยงานของรัฐครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับคุณผู้ชม เหตุผลที่รัฐบาลเนี่ยเขาจะต้องกู้เพิ่มเนี่ยนะครับ มันก็มาจากการที่รัฐบาลมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ซึ่งรายได้รายจ่ายตรงนี้เนี่ยเราคิดตามงบประมาณประจำปีนะครับเมื่อรัฐบาลเนี่ยมีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายแล้วนะครับ ก็จะเกิดงบประมาณที่เรียกว่างบประมาณขาดดุลครับ ซึ่งวิธีการบริหารการขาดดุลเนี่ยนะครับ จะทำผ่านการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณนั่นเองครับในทางทฤษฎีแล้วนะครับการที่รัฐบาลมีงบประมาณขาดดุลเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับเรื่องปกติมากๆและบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำด้วยซ้ำครับเพราะว่าหน้าที่หลักของรัฐบาลคือการดำเนินตามนโยบายต่างๆเพื่อสวนกระแสเศรษฐกิจครับโดยที่เมื่อเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยนะครับภาคเอกชนมีการลดการลงทุนลงประชาชนลดการใช้จ่ายนะครับมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเขาเรียกว่าเติบโตช้านะครับรัฐบาลเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องเติมเต็มด้วยการเพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐนะครับเพื่อให้มีเงินเข้ามาหมุนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นและทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาขยายตัวได้อีกครั้งนั่นเองครับแต่การกระตุ้นแบบนี้นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลเดียวในการก่อหนี้เพราะว่ารัฐบาลหรือว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับอาจเลือกใช้การกู้เพื่อนำเงินไปลงทุนแทนก็ได้ครับเช่นการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหนี้ของรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันก็จะวกวนกลับมาและกลายเป็นหนี้สาธารณะอีกเหมือนเดิมครับและการก่อหนี้เพิ่มเติมนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำผ่านงบประมาณประจำปีที่มีข้อจำกัดเสมอไปครับเพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยนะครับเขาสามารถใช้ช่องทางนอกงบประมาณในการกู้เพิ่มเติมได้เช่นกันครับเช่นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ออกพระราชกำหนดสองฉบับครับให้กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากโควิด สิบเก้า วงเงินรวมกันก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเลยครับโอ้โหสูงมากครับคุณผู้ชมแล้วทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วมันสูงได้แค่ไหนอ่ะคือสามารถสร้างหนี้ได้เรื่อยๆเลยไหมไม่ใช่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับรัฐบาลระบบเศรษฐกิจเองก็มีการจำกัดเพดานหนี้อยู่ว่าจะต้องได้ไม่เกินเท่านี้ครับซึ่งไอ้จุดนี้แหละครับมันก็เป็นเรื่องที่ยังต้องถกเถียงกันอยู่ครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับตอนที่มีการประกาศใช้พรบวินัยการเงินการคลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยในประกาศของกระทรวงการคลังนะครับที่เกี่ยวข้องกับพรบฉบับดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาได้กำหนดให้สัดส่วนของหนี้สาธารณะของ จี ดี พี ของไทยนี่นะครับจะต้องไม่เกินร้อยละหกสิบนะครับซึ่งเป็นเกณฑ์เดียวกับที่สหภาพยุโรปใช้กับประเทศสมาชิกทั้งหมดครับแต่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิดนะครับรัฐบาลต้องกู้เงินเอามาเพิ่มครับเพื่อมาเยียวยาประชาชนใช่ไหมครับซึ่งเงินที่เขากู้มาเนี่ยมันเป็นจำนวนเยอะมากส่งผลให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันแตะเพดานในที่สุดครับแล้วก็ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรัฐบาลได้แก้ประกาศดังกล่าวเพื่อชดเชยเพดานหนี้สาธารณะออกไปแล้วก็ยืดให้มันกลายเป็นร้อยละเจ็ดสิบของ จี ดี พี ครับแน่นอนแหละครับว่าการแก้กฎนะครับแก้เกณฑ์ทางการคลังแบบนี้เนี่ยมันส่งผลให้ตัวพรบวินัยทางการเงินการคลังเนี่ยมันลดความน่าเชื่อถือลดความศักดิ์สิทธิ์ของมันลงไปครับแต่ถ้ามองกลับกันนะครับในบริบทเมื่อช่วงปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับการที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันชะงักชะงันขนาดนั้นเนี่ยและรัฐบาลเองก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามากอบกู้เศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยการขยายเพดานหนี้สาธารณะเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็เข้าใจได้ครับส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เรื่องของหนี้สาธารณะไทยเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้น่ากังวลมากนักก็เพราะว่าร้อยละเก้าสิบนะครับมันเป็นหนี้ภายในประเทศครับซึ่งการบริหารหนี้ในประเทศเนี่ยนะครับทำได้ง่ายกว่าหนี้ต่างประเทศมากๆครับเพราะว่าการกู้หนี้ในประเทศนะครับรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องเจอกับความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งอาจส่งผลให้ภาระหนี้เนี่ยมันพอกพูนรวดเร็วกว่าเดิมนะครับอย่างกรณีของประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอย่างลาวเนี่ยนะครับลาวเนี่ยเป็นหนี้สาธารณะนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการกู้มาจากจีนและเมื่อเงินกีบเนี่ยมันอ่อนค่าเนี่ยครับโอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลลาวก็ต้องเผชิญกับหนี้สาธารณะที่เรียกได้ว่าดีดตัวขึ้นมานะครับมหาศาลเลยแต่ที่พูดพูดไปครับก็ไม่ได้จะบอกว่าการมีหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะครับคือคนทั่วไปเนี่ยมีหนี้แล้วแบบมันไม่ดียังไงนะครับการที่รัฐบาลมีหนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการกู้ของรัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะไม่ทำให้สัดส่วนของหนี้สาธารณะของ จี ดี พี เนี่ยเพิ่มขึ้นก็ได้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือสัดส่วนของหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของไทยเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับครับโดยเฉพาะหลังจากรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นจากร้อยละสี่สิบต้นๆนะครับในช่วงรัฐประหารใหม่ๆเนี่ยจนมาปัจจุบันนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยเกินร้อยละหกสิบกว่าไปแล้วครับพุ่งไปแตะแบบ สิบเอ็ด ล้านแล้วอ่ะทุกคนซึ่งมันเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าการก่อหนี้เพิ่มของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้ จี ดี พี เติบโตขึ้นอย่างที่มันควรจะเป็นครับหรือพูดกันง่ายๆก็คือเสียของครับอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยมีการทำงบประมาณขาดดุลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วครับแปลว่ารัฐบาลเนี่ยต้องกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลมาแล้วทุกปีเป็นเวลา สิบหก ปีมาแล้วครับซึ่งทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและยังเป็นการสะท้อนด้วยว่าเศรษฐกิจไทยหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เติบโตเท่าที่ควรจะเป็นจนรัฐบาลเนี่ยต้องอัดเงินเข้าสู่ระบบมาโดยตลอดครับนอกจากนี้นะครับการก่อหนี้สาธารณะนอกงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะครับเช่นการออกพระราชกำหนดต่างๆในช่วงโควิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่การกู้เพื่อการลงทุนครับนั่นหมายความว่ามันจะไม่งอกเงยนั่นเองหรือสรุปกันง่ายๆเนี่ยก็คือการก่อหนี้สาธารณะในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับมันไม่ใช่หนี้ที่ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดการเติบโตอะไรครับและที่เป็นเรื่องตลกร้ายมากๆก็คือพอรัฐบาลเนี่ยเคยมีแผนที่จะกู้มาเพื่อลงทุนเนี่ยนะครับก็โดนศาลรัฐธรรมนูญปัดตกไปด้วยเหตุผลงงๆอย่างถนนลูกรังครับและถ้ามาพูดคุยกันถึงเรื่องผลลบผลข้างเคียงจากการมีหนี้สาธารณะที่มันสูงมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นแน่นอนครับคุณผู้ชมมันก็คือรัฐบาลเนี่ยจะต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายแต่ละปีไปกับการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยหนี้ด้วยนั่นเองซึ่งมันจะไปเบียดบังงบประมาณที่เราจะสามารถเอาไปบริหารประเทศใน ด้านอื่นๆด้วยนั่นเองครับซึ่งตัวอย่างที่โอ้โหเรียกได้ว่าเลวร้ายมากๆอย่างหนึ่งก็คือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีอัตราหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี สูงถึง สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะและต้องตั้งงบประมาณในแต่ละปีนะครับกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดเอาไปใช้จ่ายกับการจ่ายต้นและก็ดอกเบี้ยของหนี้นั่นเองครับและอีกผลกระทบหนึ่งที่น่ากลัวสุดๆนะครับพอๆกันเลยกับการที่ต้องแบ่งงบประมาณมาจ่ายต้นจ่ายดอกเนี่ยนะครับมันก็คือหนี้สาธารณะพุ่งสูงขึ้นนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ในประเทศนั้นๆเนี่ยมันก็จะยิ่งลดต่ำลงด้วยครับคุณผู้ชมอย่างกรณีของญี่ปุ่นที่เพิ่งพูดถึงกันไปนะครับมีอัตราความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้เนี่ยอยู่ในอันดับรองบ๊วยของประเทศ จี เซเว่น นะครับดีกว่าอิตาลีเพียงประเทศเดียวครับและถ้าหันกลับมามองในเรื่องของหนี้สาธารณะในบ้านเราเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์เรื่องหนี้สาธารณะยังจะไม่ได้บานปลายจนเข้าขั้นน่าเป็นห่วงเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าหากรัฐบาลนี้ไม่สามารถทำอะไรสักอย่างไม่สามารถทำงบประมาณให้มันสมดุลได้ภายใน เจ็ด ปีตามที่วางแผนเอาไว้เนี่ยรัฐบาลก็จะต้องกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับและหนี้สาธารณะเนี่ยอาจจะขยับถึงระดับที่ส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้เช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในฐานะประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันจับตาดูเป็นหูเป็นตานะครับเพราะว่าเราคงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับต้องคอยดูนะครับว่าสัดส่วนหนี้ของ จี ดี พี ไทยเนี่ยในรัฐบาลนี้จะลดลงบ้างไหมและหากสัดส่วนดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นแล้วเศรษฐกิจมันโตขึ้นแล้วแบบมันคุ้มค่าเนี่ยเออก็เราค่อยว่ากันว่าเออมันคุ้มไม่คุ้มยังไงต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายนโยบายของรัฐบาลเศรษฐานะครับที่ออกมาก็เห็นว่าจะต้องใช้เงินเยอะมากๆเลยต้องดูกันต่อไปครับเพราะว่าเขาจะมีการบริหารจัดการงบยังไงเพื่อให้หนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นผลประโยชน์ที่งอกเงยไม่ใช่หนี้ที่กู้มาเสียของครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน อี พี นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักษ์ ทัพสุริแล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ